โอ้รู้สึกดีน่าจะคุณภาพเยี่ยมนี่ครั้งแรกที่ได้ขับโฟล์คลิฟต์เนี่ยโอ้นี่ดูดิเนี่ยขนาดไม่เคยขับดูดิมันจะไปขนาดไหนเนี่ย
<laughs>
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เติมน้ำมันไว้ให้แล้วค่ะ มีน้ำมันติดถังอยู่ น้ำมันก็จะเป็นน้ำมันดีเซลอะค่ะ เติมตรงนี้ทุกอย่างไม่ต้องอะไร ถ้ามันมีปัญหาหรือว่าเกิดอะไรที่มีแบบ อุบิเหตุนะคะ ให้โทรแจ้ง เดี๋ยวครบ 200 ชั่วโมงมันถึงจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องค่ะ วันนี้นะคะเรามาส่งรถให้ลูกค้าค่ะ เป็นสเปค 3 ตันยกสูง 4.5 เมตรนะคะ พอดีเป็นโกดังใหม่ค่ะ ลูกค้าเพิ่งจะย้ายเข้ามา ก็เลยจะต้องแบบว่าแนะนำวิธีการใช้งานให้ก่อนนะคะ เบื้องต้นพื้นฐานค่ะ แต่ส่วนอื่นๆรายละเอียดยังไง เดี๋ยวเรามีการดูแลหลังการขายให้กับลูกค้านะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับรถโฟล์คลิฟต์วันนี้ที่ได้รับอะค่ะ
โอ้รู้สึกดีน่าจะคุณภาพเยี่ยม
ค่ะ ลอง test ขับไหมคะ
โอ้นี่จะลองอยู่เนี่ย
โอเคงั้นเชิญลองขับเลยค่ะ
ลองดู ลองดูนะ
จ้ะลองเลย
นี่ครั้งแรกที่ได้ขับโฟล์คลิฟต์เนี่ย โอ้
อันนี้จะถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง
โหนี่ดูดิเนี่ยขนาดไม่เคยขับดูดิมันจะไปขนาดไหนเนี่ย
<laughs>
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว